ด่วนเกิดขึ้นจริง ไทยสะพัดทั่วโลกญี่ปุ่นตุรกีบราซิลไม่กลับบ้าน FIVB นอนยันดีสุดเท่าที่เคยมีแล้วข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งประเทศตื่นเต้นและทั่วโลกจับตามอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬา แต่เป็นเรื่องราวของความภาคภูมิใจ ความพยายามและพลังใจที่ผลักดันให้ทีมชาติไทยก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองไปอีกขั้นกระแสในสังคมออนไลน์วันนี้พูดถึงกันไม่หยุด หลายคนบอกว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในช่วงชีวิตตัวเอง การแข่งขัน FIVB ครั้งนี้ถูกยกให้เป็นครั้งที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และประเทศไทยคือศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้กลายเป็นกระแสใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะ แต่เป็นการที่ทีมจากญี่ปุ่นตุรกีและบราซิล ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการตัดสินใจไม่กลับบ้าน พวกเขาเลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อซึมซับบรรยากาศในไทย ทำให้แฟนๆ ชาวไทยและต่างชาติรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจอย่างมาก นี่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยได้ยกระดับมาตรฐานการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับโลกอย่างแท้จริง นักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายคนออกมาพูดตรงกันว่า นี่คือโมเดลขององค์การจัดอีเวนท์ที่ทุกประเทศควรศึกษา ความปลอดภัยที่เข้มงวดความเป็นกันเองของคนไทยบรรยากาศที่อบอุ่นและการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากแฟนกีฬาทำให้แม้แต่ทีมชั้นนำยังรู้สึกว่าไม่อยากรีบกลับ ในโลกกีฬาความรู้สึกของผู้เล่นมีความสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะเมื่อพวกเขารู้สึกสบายใจและได้รับการต้อนรับอย่างดี จะทำให้พวกเขาเล่นได้เต็มศักยภาพและสร้างเกมที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้ก็เช่นกันการแข่งขันทุกแมตช์เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม เสียงเชียร์ดังกึกก้องจนสั่นสะเทือนสนาม นักกีฬาเองยังออกมายอมรับว่าบรรยากาศที่ไทยสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีกำลังใจมากขึ้น และอยากเล่นให้ดียิ่งกว่าเดิม FIVB ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมา ซึ่งเป็นการยืนยันจากองค์กรระดับโลกที่สร้างความภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ เมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าการมาถึงจุดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน วงการวอลเลย์บอลไทยลงทุนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปี ทั้งการสร้างนักกีฬารุ่นใหม่การสนับสนุนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และการผลักดันให้มีการแข่งขันระดับนานาชาติจัดขึ้นในไทยมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือการที่ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจและได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพ การที่ทีมยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่น ตุรกีและบราซิลไม่ยอมกลับบ้านแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของระบบทั้งหมด ตั้งแต่การจัดการที่ราบรื่นอาหารที่ถูกปากการเดินทางที่สะดวกไปจนถึงรอยยิ้มของแฟนๆที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นจนใครๆก็อยากอยู่ต่อ กระแสในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งไทยและต่างประเทศยังคงแรงไม่หยุด แฮชแท็กเกี่ยวกับการแข่งขันติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลายประเทศคลิปวิดีโอการเชียร์ของแฟนๆไทยถูกแชร์ซ้ำหลายล้านครั้งจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลก หลายคนชื่นชมว่าคนไทยมีพลังในการสร้างความสุขและความตื่นเต้นให้กับนักกีฬา และนี่คือสิ่งที่ทำให้ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ต่างจากครั้งอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างนักกีฬากับแฟนๆ ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นกับผู้ชมแต่เหมือนครอบครัวเดียวกันนักกีฬาหลายคนโพสต์ภาพกับแฟนๆ ไทยพร้อมข้อความซึ้งๆว่าพวกเขารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน นักวิเคราะห์กีฬาเริ่มมองว่าการแข่งขันครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวอลเลย์บอลโลก เพราะประเทศไทยพิสูจน์ให้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็สามารถเป็นเจ้าภาพรายการใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และอาจดึงดูดให้มีการลงทุนและจัดอีเวนต์ระดับโลกมากขึ้นในภูมิภาคนี้ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่เป็นชัยชนะในเวทีระดับนานาชาติที่ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดีขึ้นอย่างมากในสายตาชาวโลก การท่องเที่ยวเองก็กำลังได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล โรงแรมเต็มร้านอาหารคึกคักและนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้โอกาสนี้เดินทางมาสัมผัสวัฒนธรรมไทย ในด้านนักกีฬาไทยเองเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาอาชีพ ภาพของนักกีฬาที่เล่นอย่างเต็มที่ต่อหน้าคนดูนับหมื่นเป็นแรงกระตุ้นที่ทรงพลัง หลายโรงเรียนและชมรมกีฬาออกมาโพสต์ว่าพวกเขาจะใช้โอกาสนี้สร้างแรงผลักดันให้เด็กๆฝึกซ้อมอย่างจริงจังมากขึ้นเพื่อสานต่อความสำเร็จของรุ่นพี่ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ากีฬาไม่เพียงแค่สร้างความบันเทิง แต่ยังสร้างอนาคตให้กับสังคม ในอีกมุมหนึ่งนักวิชาการบางคนวิเคราะห์ว่าความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการวางแผนที่ยาวนานและการสนับสนุนอย่างจริงจังจากทุกภาคส่วน รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์ประเทศผ่านกีฬา องค์กรกีฬาและเอกชนก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ทำให้ทุกอย่างออกมาลงตัวไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันที่ได้มาตรฐานโลก ระบบการถ่ายทอดสดที่คมชัดการบริการนักกีฬาและการสร้างกิจกรรมเสริมที่ดึงดูดคนให้เข้ามามีส่วนร่วมทั้งหมดนี้ช่วยสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจจนผู้เข้าร่วมไม่อยากกลับ แฟนๆ ต่างประเทศบางคนถึงขั้นเขียนบล็อกเล่าว่าพวกเขาไม่เคยสัมผัสการแข่งขันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมแบบนี้มาก่อน เสียงเชียร์ในสนามดังจนขนลุกแต่ก็เป็นเชียร์ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและการให้เกียรติคู่แข่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้ภาพลักษณ์ของกีฬาในไทยโดดเด่น เพราะไม่ใช่แค่ชัยชนะที่สำคัญแต่คือการสร้างความสุขร่วมกันการแข่งขันจบลงแต่ความทรงจำยังคงอยู่ และมีแนวโน้มว่าผลลัพธ์ในระยะยาวว่าจะทำให้คนทั่วโลกอยากมาดูการแข่งขันที่ไทยมากขึ้น ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้คือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถเป็นเวทีระดับโลกได้อย่างแท้จริง การที่ FIVB ออกมารับรองอย่างเป็นทางการว่าทัวร์นาเมนต์นี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเป็นเหมือนตราประทับคุณภาพที่ยกระดับประเทศให้ก้าวขึ้นสู่แถวหน้าของวงการกีฬาโลก ต่อไปอาจมีโอกาสที่ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพรายการใหญ่ยิ่งกว่าเดิม และเมื่อถึงวันนั้นโลกทั้งโลกจะ